สนับสนุนโดย อีลิทฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ชิราชัยมาเซ
โอ้ โอ้
ยินดีต้อนรับครับ
ก็นี่เชื่อก็นี่เชื่อ
เชิญครับเชิญเข้ามาข้างในอุ่นกว่าฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
มัวแต่ไปดูลิงอยู่ผมแวบมาแป๊บเดียวฮะตรงนี้เราอยู่ที่โรงแรมเรียวกังนะครับเดี๋ยวผมแต่งเป็นโรงแรมพื้นบ้านโรงแรมเรียวกัง
นั่นน่ะสิผมเดินหาแล้วผมก็อ่านไม่ออก เดินมาเห็นแวบๆมองไปเอ๊ะทำไมเอ่อญี่ปุ่นสามีภรรยาคู่นี้เขามายืนทำอะไรอย่างเงี้ย
บ้าน ครับ มา
อ๋อ
มาเตรียมเตรียมเตรียมต้อนรับคุณนิรุตครับนะ
หน้าก็เหมือนญี่ปุ่น มาอยู่ไม่กี่วันหรอกก็ทำตัวเป็นญี่ปุ่นไปซะแล้ว
ครับ ครับ
เคยเคยจำได้ไหมสมัยโบราณเขาจะมีคำพูดไว้ว่าไก่ขันลิงไข่
แปลว่า
เป็นคำของศรีธนญชัย
อ๋อครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าพระเจ้าอยู่หัวบอกถ้าหามันไม่ได้แล้วจะประหารชีวิตมัน
อ่า
ศรีธนญชัยก็เลยเอาไก่มาตั้งตัวหนึ่งแล้วเอาขันมาบางไว้หนึ่งวางไว้ใบหนึ่งก็ไก่ขันเมื่อกี้ไปดูลิงมาแล้ว
ไก่ขัน ลิง แล้วก็ลิง แล้วก็ขาดไข่
มีไข่อีก มีไข่ร้อนๆเลย
ขอบคุณมากอันนี้อันนี้ไข่ผมเห็นอยู่ที่หน้าโรงแรมเมื่อกี้แช่น้ำพุร้อนอยู่
แช่น้ำพุร้อนสุกเลย
ผมว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าของโรงแรมคิดสตังค์ถ้าอย่างนั้น
เอาลิงไข่ออกมาไม่ใช่ผม
นะฮะ นะฮะเดี๋ยวเราเตรียมชุดอย่างนี้ไว้ให้คุณนิรุตด้วยนะครับด้านในจะมี บ่อน้ำพุออนเซ็นนะฮะเมืองนี้เมืองนี้เป็นเมืองออนเซ็นไหลเข้ามาในโรงแรมเลยฮะนี่
แล้วนอนนอนแบบญี่ปุ่นกับพื้นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
แบบญี่ปุ่นคือปูผ้าแล้วก็มีโต๊ะญี่ปุ่นนั่งสบายๆในห้องพักของคุณนิรุตมีออนเซ็นอยู่ในห้องก็คือออกไปนอกห้องนะเปิดหน้าต่างไปแล้วก็โหหิมะรอบๆแล้วออนเซ็นคือเป็นส่วนตัวเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณนิรุตไปเปลี่ยนชุดหล่อๆก่อนนะฮะเดี๋ยวดูว่าคุณนิรุตหล่อขนาดไหนเชิญครับ
ก็เรียกอยู่ในห้อง
และที่นี่คือโรงแรมเรียวกังชิบุออนเซ็นโคกุยะ เขาตกแต่งแบบเรียบง่าย ดูสง่างาม ห้องพักของที่นี่มีหลายรูปแบบ มีทั้งห้องสุดหรู ที่มีอุปกรณ์และเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน มีบ่อน้ำแร่ออนเซ็นในห้องพักแบบเปิดโล่ง ชมวิวธรรมชาติได้ด้วย และเรามาญี่ปุ่นทั้งที ผมก็ต้องพาคุณนิรุตลงไปแช่น้ำร้อนแบบนี้กันสักหน่อย
อันนี้เป็นแบบส่วนตัวครับ
เราเราพูดไปอย่างนั้นเลยว่าอยู่ในห้องที่
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมมากับทัวร์เราเนี่ย
ครับ
ก็จะได้อยู่ห้องแบบนี้
ครับ
แล้วแล้วก็มีบ่อแช่น้ำแร่
ที่ ครับ
อย่างนี้แล้วก็ open air นะ
ใช่
เพราะไม่มีใครอยู่เหนือเราแล้ว
ครับ ครับ
เออแล้วอุณหภูมิสบายมากและไม่มีกลิ่นฉุนรุนแรง
ฮะ ไม่มีกำมะถันใดๆทั้งสิ้น
แล้วดมนี้จะน่าเกลียดไหมผมว่ากลิ่นฉุนเริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มเริ่มมีกลิ่นฉุนแล้ว
ไม่ใช่ฮะ กลิ่น กลิ่นอะไรฮะ
กลิ่นฉุน
ผมไม่ได้ยิน
กินตัวเราสองคนไง มันต้องมาลงตรงนี้
อ่าอันนี้อันนี้คือน้ำ
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่อย่างเงี้ยแต่ที่เราลงมาเนี่ยเราอุตส่าห์ทำการแสดงอันนี้นะ
มันไม่ลงมา
สำหรับท่านผู้ชมนะเผื่อว่าท่านผู้ชมมาแล้วหนาวแล้วก็ผิวพรรณไม่ดีหรือว่า
ครับ
เมื่อยล้าจากการไปท่องเที่ยว
ครับ
ใช่ไหมครับเดินมาก
ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่มาญี่ปุ่นแล้วต้องทำ
คุณผู้ชมครับ คุณนิรุตกับผมเราสวมชุดยูคาตะแล้วเดินเล่นชมบ้านเมืองเข้ากัน บ้านเรือนและร้านค้าส่วนใหญ่ก็คงอนุรักษ์ความเป็นญี่ปุ่นไว้ ดูมีมนต์เสน่ห์แบบนิ่งๆสงบๆแต่มีลีลาน่าประทับใจ และแต่ละมุมเขามีบ่อน้ำแร่เล็กๆให้เห็น อยู่หน้าบ้านหรืออยู่หน้าโรงแรม บางทีก็จัดแอ่งเล็กๆใส่ไข่ไว้ เห็นชัดๆว่าน้ำแร่ของเขา ร้อนกว่า สี่สิบ องศาจริงๆ ก็ดูสิ ต้มไข่ก็สุก ดูอย่างร้านนี้สิครับ สินค้าในร้านก็มักเป็นสินค้าพื้นเมือง เป็นสินค้าที่คนในชุมชนร่วมกันทำจากรุ่นสู่รุ่นครับ สินค้าแต่ละชนิดดูน่าซื้อ ต้องยอมรับครับว่าคนญี่ปุ่นเขามีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์จริงๆครับ ก็ดูสิครับ คุณนิรุตชอบอกชอบใจเจ้าแมวน้อยเนี่ยมากๆครับ และร้านนี้ครับ คุณยายใจดี เจ้าของร้านขนมมันจูชื่อดัง ที่รายการดังๆในญี่ปุ่นก็แวะมากันบ่อยๆ เคยชักชวนให้ชิมขนมมันจูต่างๆชนิดกัน จะอร่อยหรือไม่ลองสังเกตสีหน้าคุณนิรุตดูก็จะรู้ครับ
อร่อยมาก เป็นถั่วกวนเลยอ่ะ
セサミね、セサミの香りがしますよね。
หลังจากเดินกันจนเหนื่อยแล้ว ก็ได้เวลาหาของอร่อยๆ ให้คุณนิรุตลองชิมกันแล้วล่ะครับ
ตอนนี้เราอยู่บน โต๊ะอาหารที่เรียกว่าเซต ไคเซกิ เราได้ยินอยู่บ่อยๆ ทานที่ไหนก็จะมีเซตนี้เซตนี้เซตนี้ตลอดเวลา เพราะว่ามันเป็นเซตที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองซามูไรชั้นสูงทานหรือว่า ระดับราชวงศ์ทาน
คุณผู้ชมครับ อาหารชุดนี้คือไคเซกิ มีอาหารคาวหวาน สิบสาม อย่างครับ เป็นภูมิปัญญาซึ่งนำเอาเนื้อสัตว์อย่างเนื้อชินชู ปลาคราฟ โซบะสมุนไพรของดีที่นี่มาปรุงอาหาร รังสรรค์สุนทรีรสแห่งความอร่อย สำหรับคนพิเศษของผมครับ
ความสำคัญมันอยู่ที่มีประมาณการทำให้สุกห้าอย่างต้นต้มทอดปิ้งย่างนึ่งลักษณะนั้นครับวัตถุดิบนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบส่วนใหญ่ที่เป็นชั้นดีที่อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมด
ต้ม อืม
เนื้อ ตัวนี้เป็นเนื้อนะฮะเนื้อเนื้อวัวชั้นดีนะฮะที่ภาษาถิ่นเขาเรียกว่าชินชู นะฮะ
เนื้อชินชู
ใช่ครับชินชูเป็นวัวชั้นดีเป็นวากริววากริวชิ้นวาก็แปลว่าวัว
อืม
วากริววากริวก็คือวัวญี่ปุ่นนะฮะส่วนนี้คือโซบะ
โซบะนี่เรา
เป็นแป้งโซบะที่ที่
เรารู้จักกันแล้วในประเทศไทยค่อนข้างคุ้น
ใช่ที่ดังมากที่นี่เพราะว่าที่นี่ทำทำโซบะได้ค่อนข้างอร่อยอันนี้เก๋ที่สุดฮะข้างคุณนิรุต
เก๋อะไรก็ปลาย่างเงี้ยก็ทั่วไปอ่ะปลาไหล
ครับ ก็จัดมาให้เราทานจริงคือปลาคราฟ ปลาคราฟปลาสวยงาม
ปลาครับ
ใช่ครับลองทานปลาคราฟเลยฮะ
มาเป็นอย่างนี้แล้วเหรอแรกผมนึกว่าปลาไหลย่างอ่ะ
ฮะอันนี้คือปลาคราฟนะฮะ
จะกินเขาลงเหรอเป็นปลาสวยงามเลี้ยงแล้วตัวถ้าบ้านเราแบบดีๆสายสายพันธุ์ดีๆหลายเป็นแสนนะ
ใช่ครับ น่าจะหลายสตางค์ครับฮะ โอ้ปลาคราฟปลาคราฟจริงๆครับ
อ๋อประเทศไทยผมว่าคงไม่มีแบบเนี้ยต้องมาจริงๆแบบ
ต้องมาจริงๆฮะ
ได้หมดครบทุกอย่างทั้งรสชาติของอาหารญี่ปุ่นจริงๆ
ครับ
การแต่งกายจริงๆประเพณีเขาเสิร์ฟจริงๆคือทุกอย่างเป็นของจริงหมดก็ในชีวิตผมว่าหาประสบการณ์แบบนี้สักครั้งก็ไม่เสียหายอะไร
ครับ ครับ ครับผมว่าท่านผู้ชมคนท่านไหนที่ทานยากอาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยนะครับทานค่อนข้างง่าย ต้องขอตัวคุณผู้ชมทานอาหารคุณนิรุตต่อนะครับแล้วก็ก่อนลาคุณผู้ชมพรุ่งนี้เรามีนัดกัน สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีกับลีลาฮอลิเดย์ครับทางททบห้าที่จะพลาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณคุณนิรุต ศิริจรรยาครับที่กรุณามาเป็นแขก วี พี ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ พี่เอ๋มากๆและที่ขอบคุณแถมต่อไปอีกก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนคนญี่ปุ่นทุกคนที่ให้การต้อนรับและดูแลเราเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับขอบพระคุณทุกคนครับ
แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา อิมเมจฮอลิเดย์ ประเทศไทย แล้วคุณจะรักเรา ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ อีลิทฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียด สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง
หกหกหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง